เห็นว่าปีนี้ จะร้อนขึ้นอีกหลายองศานะ จริงโลกร้อนขึ้นอยู่แล้วนะ 1.5 องศาเซลเซียส 1.5 ในระดับโลกนี่ ไม่ต้องพูดถึงว่าจะเป็นยังไงนะ จริงมนุษย์ โลกเรานี่ผ่านการ สูญพันธุ์มา 4-5 รอบแล้วนะ เราสังเกตเห็นยุคไดโนเสาร์นี่ไม่มีน้ำแข็งนะ แต่ป่าไดโนเสาร์วิ่งอยู่ในป่า นะ แปลว่ายุคนั้น โลกมันร้อน นะ บางยุคก็มีแต่น้ำแข็ง มันผ่านการร้อนการเย็นอย่างเงี้ยมาเยอะละนะ สมัย เราเด็กๆก็จะ อุณหภูมิมันอยู่ที่ ไม่เกิน 40นะ30 กว่านี่ หน้าหนาวก็หนาวจริงจังนะ หนาวอยู่ยาวนาน ถ้าเป็นลูกชาวนาก็จะเคยไปนอนอยู่ใน ลอมฟางกันนะสมัยก่อน นะ ความอุ่นอุ่นกว่าอยู่บนห้างมันเถอะ นะ เวลาเอาข้าวขึ้นลานเนี่ยนะ สมัยเด็กๆก็จะไปนอนล้อมฟางถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนาน นะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ ฤดูหนาวแทบจะไม่เหลือแล้ว นะเหลือแต่ฤดูร้อนนะ ร้อนแล้วก็ร้อนมากนะ มันโลกก็เปลี่ยนไปเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ นะ ชีวิตเราก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องพูดถึง ในส่วนของกายภาพนะ ส่วนกายภาพนี่ ใครปรับตัวได้ก็อยู่รอดไปนะไม่สูญพันธุ์แค่นั้นเอง นะ แม้กระทั่งทางจิตวิญญาณเองก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ย นะที่เราเรียกกันว่าปฏิจจสมุปบาทนะทั้งรูปทั้งนามที่จริงแล้วทั้งทางกายทั้งทางใจ นะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อีกกี่กับกี่กันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะ ท่านก็ไปสังเกตดูกายดูจิตตัวเอง นะ เดี๋ยวก็โทสะเกิดเดี๋ยวก็โลภะเกิดอะไรก็รู้สังเกตดูใจตัวเองเลยมันเป็นอย่างเงี้ยหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ย นะ ทั้งวี่ทั้งวันนะทั้งกุศลอกุศลทำงานอยู่ โดยธรรมชาติของเขา เพราะถ้าเราไม่เข้าใจมันเนี่ยเราก็จะ วุ่นวายไปกับการเปลี่ยนแปลงนี้นะ เพราะในความ สมบูรณ์แบบในโลกนี้จึงไม่มี ความมั่นคงถาวรในโลกนี้มันไม่เคยมีนะ ต่อให้เราหาทรัพย์สินเงินทองมากมายขนาดไหนก็ตาม นะทรัพย์สินเงินทองนั้นก็ไม่ใช่เครื่องรับประกันความมั่นคงของชีวิตนะ มันแค่เพียงชั่วคราวแค่นั้นเอง นะไอ้สิ่งที่จะทำให้มั่นคงถาวรจริงๆก็คือ นะ ความมั่นคงภายในนะ หมายถึงความมั่นคงของปัญญาของสติสัมปชัญญะอะไรของเราเนี่ย หมายถึงว่าการเข้าไปรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆเพราะไอ้ตัวสติปัญญาเองมันก็เกิดดับเกิดดับของมันอยู่อย่างนั้น นะแต่ว่า สภาพจิตที่มัน ตั้งมั่นมั่นคงเพราะยอมรับความเป็นจริงของชีวิตได้นะ ไม่หวั่นไหวไปกับ ความแปรปรวนต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ นะถ้าใครเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่า นะ โชคดีละ นะเพราะว่า นะ เราไม่ต้อง ไปทุกข์ไปสุขอะไรกับมันนะเพราะยอมรับความเป็นจริงได้ นะ มาศึกษาเรียนรู้จากชีวิตของตัวเองนี่แหละนะอย่าไปดูที่อื่น นะ การที่เราฝึกฝนตัวเองอยู่เงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าไว้ที่ การบรรลุมรรคผลนิพพานอะไรที่ไหนก็ช่างเถอะแต่อย่างน้อยก็ มันก็ช่วยลดความทุกข์ของเราไปได้ในระดับหนึ่งนะ พอถึงฤดูร้อนที่ไร ยิ่ง ช่วงมีนาเมษานี่มีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนบางทีก็สงสารเด็กนะ โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่นะไม่เหมือน เด็กยุคก่อน นะเราเติบโตมาอยู่ในห้องแอร์นะพ่อแม่กลัวลูกจะลำบาก นะ มีห้องแอร์ให้นอนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เปิดแอร์กันไม่รู้หน้าไหนกูก็เปิดแอร์อยู่อย่างนั้นแหละนะ ซึ่งนี่คือราคาที่ต้องจ่าย นะเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาระดับโลกได้นะก็แก้ไขปัญหาชั่วคราวคือติดแอร์ไปก่อนอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็มีราคาต้องจ่ายคือค่าไฟฟ้านี่แหละที่จะตามมานะก็ต้องยอมรับมันว่านะอะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิดนะ มันมาอยู่ในโลกที่มันแปรปรวนอย่างเงี้ยก็ต้อง นะฝึกจิตตัวเองให้ดีนะ ถ้าเราไปดูในคัมภีร์ พระไตรปิฎกจะเห็นว่าในบางยุคอย่างบางสมัยนี่ นะจะมีพระอาทิตย์ขึ้นถึง7ดวงนะ ในสุริยสูตรถ้าจำไม่ผิดนะ ในพระสูตรนะ พระอาทิตย์คงไม่ได้มาจากไหนตั้ง7ดวงหรอกแต่ว่านะมันน่าจะเป็นเรื่องของความร้อนที่มันเพิ่มสูงขึ้น นะเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง จุดสูงสุดนะ แล้วมันถึงจะลดลงนะอันนี้ก็เป็นธรรมดาอย่างนี้นะวัฏจักรของเขา นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็เวียนว่ายตายเกิดซ้ำซาก นะเจอทุกเหตุการณ์มาอย่างนี้แหละนะ เราจะสังเกตดูได้พวกเทคโนโลยี นะ ในยุคก่อนอย่างเช่นการสร้างพีระมิดการสร้างปราสาทหิน อะไรพวกนี้นะ คนในยุคก่อนเขาเอาอะไรมาคำนวณเอาความรู้มาจากไหนนะไม่มีตะปูสักดอกไม่มีน็อต สักเส้นอย่างเงี้ยนะ ไม่มีน็อตสักอันเลยเงี้ยทำไม เขาสามารถที่จะแกะสลักหินไปเรียงต่อกันเป็นอาคารใหญ่โตมโหฬารได้ โดยที่มันไม่พังลงมาเนี่ย นะพีระมิดแต่ละก้อนมันซ้อนกันไปได้ยังไงนะ ผ่านไป 2,000 ปีเนี่ย เอียงไป 7-8 นิ้วเงี้ยนะ ซึ่งถือว่าเทคโนโลยีในสมัยนี้ยังทำไม่ได้เลยนะ ทำไมสมัยก่อนก็ทำกันได้ นะ ผ่านแผ่นดินไหวผ่านพายุผ่าน อะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะนะทำไมมันยังทรงตัวอยู่ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องของความน่ามหัศจรรย์นะบางคนก็บอกว่า มี เอเลี่ยนมีมนุษย์ต่างดาวมาสร้างเอาไว้โน่นนี่นั่นก็ว่าไปต่างคนต่างสร้างทฤษฎีอะไรขึ้นมานะ แต่เชื่อว่า นะ มันก็เป็นมนุษย์เรานี่แหละสร้างไว้เพียงแต่ว่ามนุษย์ ยุคไหนพอไปดูในคัมภีร์พุทธก็จะเห็นว่า นะมีมนุษย์ถึง4ทวีปด้วยกันนะ4ทวีปก็คือ นะมนุษย์เนี่ยมีอยู่ตามดวงดาวต่างๆนะหรือดวงดาวแห่งนั้นมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อย่างนี้เป็นต้น อาจจะมีการติดต่อ สื่อสารกันในยุคก่อนอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอภิปรัชญานะจริงเท็จประการใดก็ไม่รู้เพราะจนถึงบัดนี้ก็ยัง ไม่รู้มันมีอยู่จริงไหมนะ เพียงแต่คาดเดากันไป แล้วก็มีบางกลุ่มที่ นะพยายามที่จะติดต่อกับ มนุษย์ต่างดาวจานบิน UFO อะไรอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวอยู่เป็นประจำเนี่ยแหละ นะ เพราะพวกเราเองทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากไอ้ตัว นะกรรม นะกรรมที่กระทำกันมานั่นแหละขันธ์ห้าเนี่ยที่ทำกรรมแล้วก็ส่งผลมาเป็น ผลแห่งกรรมเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ ของเขาอยู่อย่างนี้ นะ ถ้าเรามองเรื่องกรรมก็จะมองเห็นว่าโอ้มันกว้างนะมันต้อง เรียนรู้กันเป็นภพเป็นชาติเนี่ยจากชาตินี้ตายแล้วก็ไปเกิดในชาติใหม่เกิดเป็นโน่นเป็นนี่ ทำกรรมดีก็เกิดในสุคติภูมิทำกรรมชั่วก็เกิดในทุคติภูมิอะไรเนี่ยอันนี้ว่าเป็นชาติชาติไป แต่ถ้าเกิดเรามาดู นะ กายใจของเราเนี่ยเราก็เห็นว่า นะ มันเป็นเรื่องแค่ขณะจิตหนึ่งนะกรรมส่งผล นะทั้งกิเลสกรรมวิบากเนี่ยทำงานอยู่ในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งเนี่ยนะ พอกุศลเกิดขึ้นจิตก็มีความทุกข์เนี่ยนะ พอความทุกข์เกิดขึ้นก็อยากให้ความทุกข์นี้หายไปอย่างเงี้ย นะ พอความอยากเกิดขึ้นเป็นตัวกิเลสก็ก่อให้เกิด การกระทำกรรมขึ้นมาอีก นะคือตัวกุศลอกุศลพวกนั้นนะที่เกิดขึ้นนะการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รสทั้งหลาย นะความนึกคิดทั้งหลายนะสัมผัสถูกต้องทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเป็นการกระทำกรรม ก็ส่งผลให้เกิดสุขทุกข์ เฉยๆขึ้นมาเนี่ยหมุนเวียนเป็นกระบวนการทำงาน นะ ขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งเงี้ยนะ ถ้าศึกษาเงี้ยนะถ้าเห็นมันนะ ถ้าไม่เห็นก็แล้วไปนะ ถ้าไม่เห็นก็โง่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะแต่ถ้าเห็นก็ จะค่อยๆเข้าใจชีวิตชัดขึ้นเองว่าอ๋อ ที่จริงชีวิตมีอยู่อย่างนี้เอง ชีวิต มีแค่นี้เองอะไรเงี้ยนะ มีแค่ขณะจิตหนึ่งแค่นั้นเองนะแค่เสี้ยววินาทีหนึ่งแค่นั้นเองนี่คือชีวิต นะมันจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นว่าชีวิตมันสั้นนิดเดียวจริงๆนะ มันแค่แวบหนึ่งแวบหนึ่งแวบหนึ่งนี่นะ นี่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยไอ้ความประมาทมัวเมาในชีวิตนะมันก็จะค่อยๆนะคลายไปเอง นะทีนี้ถ้าไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็จะวุ่นวายอยู่งั้นแหละพยายามที่จะไป แก้ไขจัดการยุ่งไปหมดทีนี้ นะ มันค่อยๆศึกษาเรียนรู้ค่อยๆทำความเข้าใจ กับชีวิตของตัวเองไป นะก็จะทำให้เรา นะ วางใจกับมันได้อย่างถูกต้องอ่ะ นะ นี่แหละคือการภาวนานะไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้อง นั่งแล้วให้เห็นนรกสวรรค์อะไรที่ไหนหรอกนะเราไม่ได้ต้องการที่จะเป็นผู้วิเศษอะไรมาจากไหน นะแต่ต้องการที่จะให้เข้าใจตัวเอง นะไม่ได้ให้เข้าใจเรื่องอื่น นะเพราะเรียนรู้ดูตัวเองค่อยๆศึกษาทำความเข้าใจไป นะ ที่คอร์สภาวนาของวัดวังหินก็ เยอะแยะมาอยู่ตลอดทั้งปีนะใครที่สนใจก็มากันโดยเฉพาะวันที่2นะถึงวันที่7นี้นะ คุณย่าเยาวเรศบุญนาคนะ ซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะนี่ก็ถือว่าใครที่มาก็ถือว่าเป็นการ มา ภาวนาเพื่อเป็นอาจริยบูชานะอาตมาเองก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะ แต่ว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ทางด้านกรรมฐานนะลูกศิษย์ทางด้าน นะ เรื่องของ การรักษาโรคอะไรพวกนี้นะฝึกจิตเพื่อรักษาโรคเนี่ยนะกายทิพย์เนี่ยนะพลังกายทิพย์เนี่ย แต่ว่าก็โทรศัพท์พูดคุยกันอยู่บ่อยนะ ท่านก็เคยชวนไปช่วยสอนที่กรุงเทพที่นู่นที่นี่แต่ว่า ก็รู้สึกว่าเราเองก็สังขารเสื่อม นะก็จะเดินทางไปไกลก็ลำบากนะ ท่านก็ยังอุตส่าห์ ย้ายที่จัดสอนกรรมฐานมาที่วัดวังหิน เมื่อวานนี้โยมมาเล่าให้ฟังว่า นะ ขอบคุณมากนะโยมที่พิษโลกนี่แหละที่เป็นลูกศิษย์ท่านอยู่นะขอบคุณมากที่แนะนำวัดวังหินให้ย่ารู้จักนะ คือท่านก็เคยมาจัดคอร์สอะไรที่นี่อยู่หลายหลายครั้งนะพอช่วงโควิดก็ ยุติไป นะหลังจากนั้นก็ไม่ได้มาจัดอีก นะ เคยมาทำบุญช่วยสร้างโบสถ์สร้างอะไรอยู่หลายรอบ นะ โดยเฉพาะที่สำนักเก่าสำนักเรียนปริยัติของอาตมา สมัยก่อนคือวัดเก่าโบราณเนี่ยท่าน ไปสร้างเอาไว้นะ ถ้าไม่มีคุณย่าในวัดเก่าคงจะเป็นสำนักสงฆ์ธรรมดาอย่างนั้นนะทั้งที่มีพระเรียนบาลีพิธรรมอยู่ 50-60 รูปนะอยู่ทุกปีนะ แต่ว่าเป็นวัดไม่ได้สักทีเพราะว่ามันอยู่ในเขต มันอยู่ใกล้กันกับวัดอื่น แถวนั้นก็จะเป็นวัดตาลล้อมนะห่างกัน สัก100 เมตรได้นะซึ่งมันไม่สามารถที่จะสร้างวัดได้นะมันต้องไม่ต่ำกว่า6 กิโล ตามกฎหมายนะ คุณย่าก็อุตส่าห์ไปวิ่งเต้น นะ จนในที่สุดก็ ตั้งเป็นวัดได้สำเร็จนะถูกต้องตามกฎหมาย นะไม่ใช่แค่ สร้างวัดเท่านั้นนะสร้างไปสร้างโบสถ์สร้าง ศาลาสร้างอะไรให้จนเสร็จสรรพเรียบร้อยตอนนี้นะเป็นวัดที่สมบูรณ์ นะหมดเงินไป หลายสิบล้านนะ แค่นั้นยังไม่พอยังวิ่งเต้นขอ ตำแหน่งพระครูให้หลวงพ่อจำเนียรซึ่งเป็นเจ้าอาวาส แล้วท่านก็นับถือเคารพนับถือหลวงพ่อจำเนียรมากนะ พ่อจำเนียรก็อายุมากแล้ว ก็ยังลงสอนบาลีลงสอนอภิธรรมอยู่ตอนนี้ ไปเยี่ยมครั้งสุดท้ายก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองของวัด นะไปเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีภาพเก่าๆย้อนกลับมาว่าเคยมาเดินท่องหนังสืออยู่ตรงนี้ เคยนั่งเรียนกันอยู่ตรงนี้นะ อาคารสถานที่ก็เปลี่ยนไปเกือบหมดแล้วนะ แต่ว่าความผูกพันก็ยังมีอยู่นะ ไปเจอ รุ่นน้องๆที่มาเรียนกันใหม่ เป็นที่เลื่องลือ นะเพราะว่ายุคนั้นนี่เป็นยุคที่ นะปกติแล้วเขาก็จะเรียนกันอยู่เฉยๆนี่แหละเรียนบาลีเรียนอภิธรรมเรียนนักธรรม นะแต่ยุคที่อาตมาอยู่เนี่ยบุกเบิกเรื่องของการออกไปทำงานนอกวัดนะเผยแผ่ ไปสอนนักเรียน นะไปบรรยายในมหาวิทยาลัยนะในยุคนั้น นะพอปิดเทอมที่ก็ชวนกันไป เข้ากรรมฐาน นะไม่ได้ไปสำนักไหนเข้าถ้ำเข้าป่ากันในยุคนั้นนะไปแถวกาญจนบุรีอะไรซึ่งแถวนั้นป่าเยอะ นะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยว เปิดคอร์สสอนกรรมฐานกัน นะที่จริงก็ไม่รู้เรื่องกรรมฐานอะไรหรอกแต่ว่าเอาพระอภิธรรมนั่นแหละไปบรรยายตามที่ต่างๆนะเพราะพระที่ไม่เคยทำงานก็รู้จักการทำงานแทนที่จะเรียนอยู่เฉยๆ นะก็ออกไปเผยแผ่ทำงานกันไปเอาสิ่งที่เรียนไปประยุกต์ใช้ นะอันนั้นคือตั้งแต่สมัยโบราณ หลายสิบปีมาแล้วนะ จนกระทั่ง ยุคหลังๆก็ นะมีการเปลี่ยนแปลงนะการศึกษาพระปริยัติอาจจะอ่อนแอลงนะเป็นตามธรรมชาติเพราะว่า พระเองก็ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญแล้วนะส่วนมากก็จะไปปริยัติสามัญกันแล้วช่วงหลังๆคือไปเรียนทางโลกกันไปเรียนมหาวิทยาลัยสงฆ์ นะแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของวัดเก่าโบราณเองตอนนี้ก็ เป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดก็มีนะเป็นเจ้าคุณไปหลายองค์แล้วนะ จบปริญญาธรรม9ประโยคไปหลายองค์อภิธรรมบัณฑิตนี่ไม่ต้องพูดถึงเยอะแยะไปหมด จำได้สมัยก่อน นะเวลาไปสอบปฏิโมกข์กันนะภาษาหนึ่งก็จะมีสอบปฏิโมกข์อยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระวัดเก่าโบราณ นะเหมารถสองแถวไปเป็น10 กว่ารูปนะไปสอบสวดปฏิโมกข์วัดอื่นจะหาสักรูปก็ยังยากนะ แต่ว่าวัดนี้ทั้งที่เรียนอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนี่แหละนะยังอุตส่าห์มีเวลาไปท่องปฏิโมกข์ นะ ก็เห็นปฏิปทาครูบาอาจารย์ เวลาที่ท่าน นะเว้นจากการศึกษาเราเรียนท่านก็ไปเข้ากรรมฐานกันนะสายพระธรรมเองส่วนมากก็จะไปเข้า นะกรรมฐานในสายรูปนามกันนะ ก็มีอยู่หลายสำนักในเขตชลบุรีกรุงเทพแถวนั้น นะที่อื่นก็ไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะเพราะว่า มัน เข้าใจยากต้องเป็นนักคัมภีร์อยู่พอสมควรต้องเป็นนักศึกษาปริยัติอยู่พอสมควรถึงจะฟังรู้เรื่องเวลาท่านอธิบายธรรมะนะท่านก็จะพูดถึงเรื่องของสภาวะล้วนๆนะปรมัตถสภาวะก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ยเอาเรื่องพวกนี้มาพูดกัน ตามภาษานักปริยัตินะ ตอนนี้ก็น่าจะ น้อยลงน้อยลงเข้าไปทุกทีนะ พวกเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ปริยัติลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น นะ ก็อาศัยปริยัติที่กายที่ใจของตัวเองนี่แหละมันอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกอะไรก็ช่างมันเถอะ นะค่อยๆทำความเข้าใจไป นะต่อไปก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมาเอง ในเรื่องของการภาวนานี่นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน